สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดจะมาถอนเงินจากแอป TikTok นะคะ ถอนครั้งนี้เป็นรอบที่ 17 แล้วนะคะ ส่วนใครอยากรู้ว่าแอปนี้ยังถอนเงินได้จริงไหม ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดการออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ หลังจากที่เพื่อนที่แอดเชิญนะคะ ดูวิดีโอครบ 14 วันนะคะ แอดก็ได้เงินนะคะ จากเพื่อนทำภารกิจสำเร็จนะคะ ก็คือคนนี้นั่นเองนะคะทำภารกิจสำเร็จนะคะ แอดก็ได้เมื่อเช้านะคะ 1,870 บาทนั่นเองนะคะ ก็จะสังเกตว่านะคะวันนี้นะคะวันที่ 30 นะคะ สมาชิกที่แอดเชิญนะคะที่ไม่ได้ดูวิดีโอนะคะ ก็เริ่มทยอยหมดอายุกันนะคะ คนนี้ก็ หมดอายุวันที่ 30 นะคะ บางคนก็ เหลืออีก1วันก็จะครบ 14 นะคะ ก็ลุ้นๆว่าอย่าให้หมดอายุก่อนนะคะ จะสังเกตว่าสมาชิกคนนี้นะคะ เท่าที่แอดดูนะคะ เขาขาดการดูไป 1 วันนะคะ 1 วัน เขาขาดการดูไป 1 วันมาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้นะคะ เขาจะทำครบ 14 วันก่อนที่จะหมดอายุหรือเปล่านะคะ เพราะว่าคนนี้เขาหยุดไป 1 วันนะคะ มีสมาชิกหลายๆคนเลยนะคะ สงสัยว่าขาด 1 วัน 2 วันยังได้อยู่ไหมนะคะ ตามที่แอดดูนะคะ ถ้าขาด 1 วัน 2 วันแล้ว หลังจากนั้นเขาดูวิดีโอทุกวันนะคะ ครบ 14 วัน เราก็ได้จากเพื่อนทำภารกิจตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่า เขาดูวิดีโอครบ 14 วันนะคะ ก่อนที่จะขึ้นหมดอายุนั่นเองนะคะ และวันนี้แอดก็จะ มาถอนเงินให้สมาชิกดูนะคะว่าแอปนี้เขายังจ่ายเงินอยู่หรือเปล่านะคะ ตอนนี้ภารกิจพิเศษนะคะของทางแอปก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะ ก็เหลือแต่ภารกิจปกตินะคะ ก็คือเชิญเพื่อนนะคะ เชิญเพื่อนใส่รหัสเชิญครั้งแรกนะคะ เราก็จะได้ 10 บาทนะคะ ถ้าเพื่อนดูวิดีโอครบ 3 วันนะ เราก็จะได้ 18 บาทนะคะ 18 บาท ถ้าเพื่อนที่เราเชิญดูวิดีโอครบ 7 วันนะคะ เราก็จะได้ 22 บาทนะ แต่ถ้าเพื่อนที่เราเชิญดูวิดีโอติดต่อกันนะคะ เป็นเวลา 14 วันนะคะ เราก็จะได้ 30 บาทนั่นเองนะคะ รวมทั้งหมดแล้วก็เป็น 10 บาท ก็เป็น 80 บาทพอดีนะคะ 80 บาทนะ ตามที่เขากำหนดไว้นะคะ ตอนนี้ทางแอปยังไม่ได้มีกิจกรรมพิเศษนะคะ อะไรนะคะ ก็คือยังเชิญได้ปกติอยู่นะ แต่ว่าจะได้เงินน้อยลงนะคะ และก่อนที่แอดจะถอนเงินนะคะ แอดก็จะพาสมาชิกนะคะ ไปดูเงินใน True Money Wallet ของแอดนะคะว่า มีเงินอยู่เท่าไหร่นะคะ แอดมีเงินอยู่ใน True Money Wallet 99 บาท 92 สตางค์นะ อันนี้ก่อนถอนเงินจากแอป TikTok นะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันว่าหลังจากที่แอดถอนแล้วเงินเข้าทันทีไหมนะคะ ก็กดถอนเงินไปเลยนะคะ แอดจะเลือกถอนเงินเข้า True Money Wallet นะคะ เพราะว่าเท่าที่แอดเคยถอนมาก็คือถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีเลยนะคะ ไม่ต้องรอนานนะ ส่วนใครที่ถอนเข้าพร้อมเพย์นะคะ ก็ อาจรอนานนะคะ แต่บางคนก็บอกว่ารอไม่เกินชั่วโมงนะ เพราะว่าช่วงนี้คนก็เริ่มถอนเงินนะคะ ถอนเงินน้อยลงแล้วนะคะ ทางแอปก็คงจะไม่มีคิวเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็คงจะทยอยโอนเงินให้เรานะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เขาก็จะขึ้นให้เราว่ารางวัลเชิญชมวิดีโอนะคะ 14 วันนะคะ แต้มก็จะเข้าก็รายละเอียดเขาก็จะแจ้งตรงนี้นะคะ แอดจะเลือกถอนเข้า True Money Wallet นะคะ ก็ จะเลือกถอนทั้งหมดเลยนะคะ 1,875 บาทนั่นเองนะคะ แอดจะเลือกถอนทั้งหมดเลยนะ จากนั้นก็เลือกจำนวนเงินแล้วก็กดคำว่าถอนนะคะ ส่วนใครที่อยากจะเพิ่มนะคะ เพิ่มการ ถอนเงินนะคะ ก็สามารถกดคำว่าเพิ่มได้นะ แต่แอดก็จะถอนเข้า True Money Wallet นะคะ ก็กดถอนเงินไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ทางแอปเขาจะแจ้งนะคะว่าการกรอกข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะคะ จะส่งผลให้การทำธุรกรรมนะคะ ถูกปฏิเสธนะคะ แล้วก็คือถอนไม่สำเร็จนั่นเองนะคะ แล้วก็เขาจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะคะ ดังนั้น การที่เราจะเชื่อมโยงบัญชีนะคะ การถอนเงินก็ตรวจสอบให้ถูกต้องนะคะ ค่อยกดบันทึกนะคะ ก็กดยืนยันการถอนไปเลยค่ะ นะคะ ทีนี้เราก็กดกลับไปนะคะ ยอดเงินก็จะโดนหักออกไปนะคะ ทีนี้แอดก็จะถอนสูงสุดได้แค่ 120 บาทนะคะ นอกจากว่าแอดจะ มีเงินมากกว่า 500 นะคะ แอดก็จะถอนได้หมดนะคะ ทีนี้ก็พาไปดูประวัตินะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ขึ้นว่าเบิกถอนสำเร็จนะ เบิกถอนสำเร็จ แต่ถ้าของใครขึ้นคำว่าเบิกถอนเฉยๆนะคะ ก็คือให้รอเงินเข้านั่นเองนะ แต่ถ้าขึ้นเบิกถอนสำเร็จแบบนี้ ก็แสดงว่าเงินเข้า True Money Wallet ของแอดแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาสมาชิกไปดูนะคะว่าเงินเข้าจริงหรือเปล่า โอเคค่ะ เห็นไหมคะสมาชิก เงินที่แอดถอนจากแอป TikTok ไปเมื่อกี้นะคะ ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ ก็เป็น 1,974 บาทนั่นเองนะคะ ก็แอปนี้ก็ยังถือว่าจ่ายปกติอยู่นะคะ ถ้าใครเชิญเพื่อนเก่งๆ ก็สามารถที่จะสะสมนะคะ สะสมถึงจะเงินไม่มากก็ ถือว่าเราทำฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะคะ ส่วนใครที่สนใจนะ อยากจะทำแอปนี้เพราะว่าสมัครฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นก็สามารถดาวน์โหลดแอปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่มีปัญหานะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับ การใส่รหัสเชิญไม่ได้หรือว่าถอนเงินไม่ได้ยังไงก็ให้ย้อนไปดูคลิปเก่าๆนะคะ ที่แอดได้ทำคลิปไว้แล้วนะคะ ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ สมาชิกคนไหนที่ยังไม่เข้าใจในส่วนไหนนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรายชื่อเพื่อนที่เราเชิญนั่นเองนะคะ จะเป็นรายชื่อเพื่อนที่เราเชิญนะคะ ก็ตรงนี้นะคะก็จะมีสมาชิกบางคนถามเข้ามาว่า เพื่อนของเราอะค่ะดูได้แค่ 12 วันหรือว่า 10 วันแล้วขึ้นหมดอายุนะคะ ก็แสดงว่าเพื่อนของเราไม่ได้ดูวิดีโอติดต่อกันนั่นเอง หรือว่าดูวิดีโอแล้ว ดูไม่ถึงขั้นที่ทางแอปเขาจะประมวลวันให้เรานั่นเองนะคะ เพราะว่าเราจะเช็คไม่ได้นะคะ สมาชิกเราจะเช็คไม่ได้ว่าเพื่อนเราดูนานแค่ไหน หรือใครที่มีปัญหาก็คือแอดก็ได้บอกไปแล้วว่า ถ้ากดแล้วเหรียญมันไม่วิ่ง มันไม่ขึ้น หรือว่ามันไม่รันให้ยังไง ให้กดออกจากระบบก่อนนะคะ กดออกจากแอปก่อนแล้วก็เข้าใหม่นะคะ ทุก 30 นาที แล้วค่อยเปิดดูคลิปวิดีโอใหม่นะคะ ให้กดติดตามกดหัวใจนะคะ แล้วก็เลื่อนดูคลิปไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่านะคะ มันจะรันวันให้เรานะคะ แต่ถ้าเป็นเพื่อนคนอื่นนี่เราจะเช็คไม่ได้เลยนะคะ นอกจากว่าเพื่อนที่เราเชิญนั้นเป็นเครื่องของเราเองอีกเครื่องหนึ่งที่เชิญนะคะ เราถึงจะสามารถเช็คได้ว่า วิดีโอที่เราดูในวันนั้นน่ะมันรันวันให้ขึ้นให้เราหรือยังนะคะ เพราะถ้าเป็นเพื่อนคนอื่นเราก็เช็คไม่ได้ว่าเขาดูทุกวันไหม ถ้าเขาบอกว่าเขาดูทุกวันแล้ว ระยะเวลาในการดูของเขาอะเหรียญมันรันไหมนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ทำให้สมาชิกนะคะก็ไม่ได้นะคะ ไม่ได้รางวัลตรงนี้นะคะ แต่ถ้าใครนะ ทำครบ 14 วันปุ๊บเหรียญมันจะรันให้เราเองอัตโนมัตินะคะ มันจะเข้าอัตโนมัติให้เราเลยนะ แต่ถ้าใครขึ้นหมดอายุก่อนก็เราก็ไม่ได้เงินในส่วนนั้นแล้วนะ เพราะว่าเพื่อนที่เราเชิญนั้นเขาไม่ทำครบ 14 วันนั่นเองนะคะ ก็คือทำภารกิจไม่สำเร็จนั่นเองนะ เราก็ไม่ได้เงินรางวัลนะคะ โอเคค่ะ สมาชิกคนไหนที่มีคำถามนะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ แต่แอดขอแนะนำว่าให้สมาชิกดูคลิปให้จบนะคะ แล้วจะเข้าใจนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ